ลูกเขาก็สนใจ ก็ก็ทานกันสามคนพ่อแม่ลูก แล้วก็มั่นใจว่าติดโควิดติดอะไร คนคนข้างๆก็เป็นกันอะแต่เราก็ยังก็เราก็ยังรอดมาได้ ก็ก็โอเค ก็มั่นใจว่าเรามีภูมิอะไรอย่างเงี้ย ก็ใครๆเห็นก็บอกโอ้ยทำไมแข็งแรงอะไรอย่างเงี้ย สุขภาพกาย สุขภาพใจแข็งแรง แล้วก็ดูแลตัวเองด้วย มันก็ต้องมีอาหารเสริมบ้าง ที่ทำให้เราสุขภาพดีขึ้น คือคนเราอยู่ๆจะไม่ทานอะไรเลย ไม่ดูไม่อะไรเลย มันก็เป็นไปไม่ได้ เพราะอายุเยอะแล้ว บางทีอาหารเราก็ทานไม่ครบหรอกค่ะ แล้วพอมาเจออันนี้เข้าก็ทำให้เราแข็งแรงขึ้น ก็เลยอยากให้คน ที่อยากจะลองอ่ะมั่นใจได้ว่าลองได้เลย คือเรามั่นใจว่าของเขาดีอะค่ะ เราก็เลยอยากบอกต่อว่า ทานแล้วมันดีนะ มันมีประโยชน์เพื่อสุขภาพตัวเอง